ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ jubjangch พี่ไม้แล้วก็พี่กิต evagamer นั่นเองค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดี
ครั้งนี้นะคะเราอยู่ด้วยกันในเกม Roblox เอกเช่นเคยครับ แต่จะเป็น map ที่เรียกได้ว่าเราจะมากระทืบตัวละครที่โด่งดังที่สุดในตอนนี้อย่าง
อืม
Italian Brainrot หรือ
เฮ้ย
มันน่ากระทืบนะ
ว่าพวก ตุงตุงนั่นเองครับ เออหมั่นไส้มานานแล้วรู้สึกว่าแบบมัน
ใช่
เออ
จะเก่งมันจะดังเกินไปแล้วนะไอ้ brainrot เนี่ยวันนี้จะกระทืบมันไม่ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนทั้งนั้นนะคะ
รู้สึกเครียด
ไม่ว่าเออไม่ว่าจะเป็นตัวของ crocodilo หรือว่าจะเป็นตัวของ tungtungtungsahur หรือว่าจะเป็นลาวาคหรืออะไรก็ตามแต่วันนี้โดนเราแน่
เออ
โอเคค่ะถ้าทุกคนพร้อมแล้ว
อืม
เอาให้น่วม
ก็เดี๋ยวเราจะไปลุยกันเลยนะคะ Let's go
ไปเลย
อุ้ย
ไป
เฮ้ย
ตัดให้น่วม
กระทืบ brainrot กันเถอะ
จัดการมา
ไปไปไป้
วู
ไม่ไหวแล้ว
ดิฉันอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ
เฮ้ย
ไอตัวนี้ตัวอะไรมีมีผู้เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันนะตอนนี้ยังอยู่ในบ้านใครก็ไม่รู้อะแล้วก็คือแบบว่าในบ้านเขามีของเยอะแยะไปหมดเลยอะประเด็นก็คือ
อยู่ในบ้านเหมือนกัน
เราดูเพื่อนด้วยนะดูเหมือนเพื่อนเราจะตายแล้วอะ
เฮ้ยมันมันเป็นไอหมาโดสหมาโดสอันนี้อันนี้รู้สึกจะเป็นมีมหมาโดสเปล่า
ใช่เป็นมีเป็นมีหมา
ปามัน
เป็นด็อกเกะ
ใช่
มันจะตายแล้วเพื่อนมันจะตายแล้ว
นิดเดียวนิดเดียวมันอยู่ไหนอยู่นอกเหรอ
เฮ้ยมัน มัน มันกลายร่าง คน
เฮ้ยนี่ฟอปป้านี่ฟอปป้านี่ฟอปป้า
ป๊อปปี้ฟุตป่ะ
ฆ่ามันระเบิดระเบิดมันระเบิดมัน
ฟรปปีนี่ก่อนนะ เราไม่มีของเราไม่มีของตุ๊กจะอ้า
มันตายแล้วเฮ้ยเหลือเจ็ดสิบแปดเหลือเจ็ดสิบแปดอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
เหลือหกสิบเก้า
นิดเดียวนิดเดียวเอาเอา
เอานี่สเปรย์สเปรย์ฉีดใส่มัน
ฮึบนี่นะ
ตายตายไม่ตาย
โดน
นี่นะ
ตายไม่ตายหืมตายไม่ตายอิสเออมันจะฆ่าแจงพี่มันจะฆ่าแจงกด
โดน
เอาสตาร์บัค
ปุ่มเลยละกันฮึบ
โอ้
โดน เฮ้ยสิบสาม สิบสาม
นี่แน่สตาร์บัคปลาเลยเฮ้ยเหลือเหลือเหลือห้าเหลือเหลือห้าเหลือเหลือห้า
มันจะตายแล้วมันจะตายแล้วพี่กิต แค่นิดเดียวต่อยมันกระทืบกระทืบมันอิ
เย้
เป็นไงตายยังอีกห้าอีกห้า jubjangch โยน
ยัง เอ
อุ้ม
อ
มันกระทืบแจงวู้
ว้าว
เราชนะ
เด็กๆชนะ ฉันลอยได้
เย้
เย้
เฮ้ย
เย้
เดี๋ยวเรา
นี่เป็นแค่
เย้เย้เย้
จะไปสุ่มกัน
ตัวทดสอบเท่านั้น
หุย
อุ้ยใครเป็น
เฮ้ย ตุงตุง
หุย ตุงตุงเหรอ
เฮ้ยตุงเฮ้ยตุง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 
ไอ้ตุง
ตุง
อยู่ล่างไอ้ตุง
ฆ่าตุง
อาคมกระทืบมัน
ไอ้ตุง เฮ้ยมันวางระเบิดวางระเบิด
ทำไมมันพูด
bombardiro เหรอ
ทำไมมันพูดว่า bombardiro crocodilo
น่าจะใช้ skill ไง skill bombardiro crocodilo
มาแจงมีของจะ
เฮ้ยมันรวมร่างไง ตุง
กระทืบมันโอ้โห
แล้ว แจ
อ๋อ มันกระทืบ
เจอปะแจ
จะเอาใช่ปะไอ้ตุงมาแล้ว
ตรงอ่ะตรงตรงมันไม่มีไม้ตรงไม่มีไม้
ว้ายไอ้ตุงมันจะกระทืบแจงแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงแจงดักระเบิดมันก่อน
เสร็จเรา เฮ้ย เอาหาของก่อนหาก่อน
ดักอ๋อดัก
เป็นแค่ท่อนไม้
นี่แน่ระเบิดไปดิไอ้ตุง
มันต้องเจอ คาตานะ ฟัน
มันไปไหนแล้ววะเหมือนมันโดนระเบิดแจงกระเด็นไปแล้วอะ
เดิน เดินเดินเดินไปหลังบ้านเดินไปหลังบ้านหลังบ้านหลังบ้าน
เออ
โอเคจัดไปเอาระเบิดนี่แหละ
อืออือง้าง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 
มันมัน มันล้มอยู่ มันล้มอยู่ มันล้มอยู่
ข้างล่างมีกุญแจสี่ดอกถ้าสมมติเปิดเราจะได้ของดีโอ้โหอันนี้อันนี้สิบดอกให้ตายเหอะเยอะไปปะ
ฮึด ใช่ของดีอยู่นั้น jubjangch jubjangch มาหน้าบ้าน jubjangch แล้วมันมามามันเดินโอ้โหมันเดินมา
โอเคโอเคจะมาแล้วจะมาแล้วจะมีจะมีกระป๋องสเปรย์ฉีดใส่หน้ามันอิสอิสโอ๊ยโอ้โหมันกระทืบ
นี่ เฮ้ยพี่ไม้พี่ พี่มีไม้ตุง
แรงมาก
ไม้ตุงไม้ตุง
เออกระทืบมันพี่กระทืบมันมีหินอะไรปามันให้หมด
เฮ้ยฉันมี รังผึ้ง
เออหลังพึ่งโยนให้มัน
ฮึบ
เออ
หาของก่อน อุ๊ย มี วี ไอ พี ด้วยอะ อื้อฮือ น่าซื้อจริงๆ เอามากระทืบตุง
เฮ้ย กุญแจ กุญแจกุญแจ
อ้า
เฮ้ย โอ้โฮ มันกระทืบ
เฮ้ย มีดาบ นี
เฮ้ย มัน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 
ไอ้มันขี้ด้วยมัน
่
มันขี้ทิ้งไว้
ขี้
มันขี้ทิ้งไว้
มันขี้
มันขี้ได้ด้วยเหรอ?
มันขี้ทิ้งไว้ มัน มันทิ้ง bombardino crocodilo มันทิ้งบอม มันทิ้งบอม
จะเอา
โอ้เหม็นเหม็น
มึ
เอาใช่เปล่าไอ้ตุง
ชึง
นี่
กระทืบ กระทืบ เอาหินไปอีกก้อนหนึ่ง ปาใส่มัน อุ๊ย มันกระทืบใส่แจง ฉันจะตายอยู่แล้วเนี่ย ฉันไม่ยอมหรอก ฉันจะฆ่าแก
ระวังเลือดตัวเองด้วยนะ
ตุง
อุ๊ย ๆ ๆ ๆ แล้วขี้มันทำอะไรได้ ไม่น่า ไม่น่าไปเหยียบเนาะ
ฉัน
ไม่รู้
มันเดินไปไหนเดิน
ขอ
เหมือนกันน่ะ
เข้าบ้านแล้ว
มันจะอยู่ในบ้าน
อัญเชิญ
อยู่ในบ้าน ปามันอิส
อาวุธ
อุ๊ย กระทืบอยู่นั่นแหละ ไอ้ตุง เดี๋ยวเจอของ เดี๋ยวเจอของดี เดี๋ยวเจอของเด็ด เดี๋ยวก่อน รอแป๊บ
ใช่เปล่า
มันมี อุ๊ย ขนม ขนม เอาไปปามันได้ไหมมีดาบ
เอาล่ะ
ดาบ เอา ปามันปาปา
เจอระเบิดอืม
อุ๊ยระเบิดเฮ้ยมีระเบิดเหรอเฮ้ย
อันนี้มันต้องตาย
ระเบิดฉัน
ของดี
เฮ้อ
ไม่ต้องร้อง ไม่ต้องร้อง ไอ้ตุงไม่ต้องร้องอุ๊ยดาบอะไรอะ
ร้องตุงๆ ๆ ร้องตุง ๆเลย
อุ๊ย damage แรงมาก อันเนี้ยคืออะไรอะ เอ่อ เก้าสิบแปด โอ้โฮ จะเสีย Robux อะ
เฮ้ย
ไม่เอาอะ
เสียตังค์ เสียตังค์ ยังไม่เอา เดี๋ยวไปหาของข้างบนดีกว่า
มาเดี๋ยวหาของอื่นก่อน
กุญแจ กุญแจกุญแจ
อันนี้ใช้หนึ่งคีย์ แป๊บหนึ่งหาของแป๊บ
มันออกไปอีกแล้ว
โอ้โฮ ตุงมันชอบหนีไป เฮ้ย พี่มีกีตาร์ เอาล่ะ
โหนี่ใช้เจ็ดคีย์เลยเหรอ
กีตาร์อันใหญ่ แสดงว่าของดีอยู่ข้างใน
ใช่ สี่คีย์อยู่ข้างนอก เดี๋ยวเราไปเก็บให้ ให้ไอ้ตุงมันได้ลิ้มรสของดี เก็บก่อน แจงมีหนึ่งดอก ฮึบ
นี่
มันพูด อุ๊ย มันขี้อีกแล้วอะพี่กิต
ใช่ มันทิ้งบอม มันทิ้งบอม
อุบาทว์มาก ทิ้งทำไม
นี่
แต่ใช้หนึ่งคีย์ก่อน เปิด เอ่อ โรงรถให้หน่อย เปิดไอ้โรงนาอะ
โอ้ย
ข้างล่างอะ ห้องเก็บของ อึ๊บ
ไม่มีกุญแจเลย
อืม โดนไปอีกห้าสี่
อ่าผม ผมมี อ่า พี่มีคีย์หนึ่ง เหลือสอง เหลืออีกสอง
เดี๋ยวจะเอาไปเปิดใหม่ อึ๊บ ได้แล้ว กุญแจทั้งหมด
อุ๊ย
สี่ ดอก เราจะเปิดโรงใหญ่กัน อีกดอกหนึ่ง พี่ไม้หาอีกดอกหนึ่งมาเร็ว
โคตรการะ
โอเคพี่มีดอก พี่ พี่มีอีกดอกหนึ่งแล้ว
มีดอกนึงเหมือนกัน
มา มาพี่มา โอ้โฮ
อะไร มีอะไรข้างในมีอะไร
มีไม้ด้วย ไอ้ตุงมันไม่ได้มีแค่คนเดียวที่ถือไม้ได้เท่านั้นนะครับผม เพราะว่าเราจะเอาไม้ไปกระทืบมัน
เฮ้ยดู เฮ้ย มีกระบอง กระบองกระบอง
อุ๊ย
โดนโดนโดน
มีระเบิดด้วย ว้าว เอาค้อนเนี่ยแหละ เอาทอ เอา เอา เอาจรวดด้วยมา
ไอ้ตุงต้องโดน
ค้อนมา
ไอ้ตุ้มมันอยู่ในบ้านเหรอจัดไปดิ
ตุงบน ตุงอยู่ข้างบน
มันอยู่ในบ้าน
มา
เฮ้ย มันวางระเฮ้ย มัน มันทำงานถ้าเกิดครบ เจ็ด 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 ที่ เอ๊ย สิบ ที่มันจะชนะ
ฮะ ถ้ามันทำงานอะนะ
มันกี่ที่แล้ว
เออ ที่มันวางระเบิดคือมันวาง
เร็ว ๆ ๆ
มันทำงานของมัน
เอ๊ย
อึ๊บ
อุ๊ย ฉันปามันไม่โดน อีกแค่นิดเดียว
เออ
อีกแค่นิดเดียวทุกคนช่วยกันฆ่ามัน
ฉันมีสามดอกไปไว้ไหนนี่
นี่แน่ เฮ้ย เหลือ สองร้อย เก้า ห้าเก้า
มันจะชนะแล้วเพื่อน เร็ว ๆ ไอ้ตุง ไอ้ตุง
เฮ้ย เหลือ เหลือนิดเดียว
นี่เอาค้อนไปกิน
ฮึด
เอา เอาค้อนเอาค้อนไปให้มันกิน
เหลือเหลือเหลือ
มาแล้ว หนึ่งร้อยหกสิบสี่
ทำไม
หือต้องเจอดอกนี้ต้องเจอดอกนี้ของฉัน
อ่าห้าสิบเอ็ดไงล่ะ
จุ๊บแจงปามัน
ทุบมันอ่า
เออ โอ้โฮ มันเกือบชนะแล้ว
สุดตุง
และในครั้งนี้นะคะ เราก็สามารถเอาชนะไอ้ตุงได้สำเร็จ
วู
เย้
้
วู
ไอ้ตุงพ่ายแพ
ถ้าเกิดพวกเราเป็นตุง
้ อุ๊ย โอเคค่ะทุกคน ตาต่อไปนะคะ จะมาหมุนกันว่าใครจะได้เป็นไอ้ตุง เฮ้ย
ใครจะเป็นตุง
ๆ ๆ ๆ เฮ้ย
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 พี่กิต
อ่า
อ้าว
ตุงกิต ตุงกิต <chuckles>
ตุงกีดเหรอ
อ้าว ผมกลายเป็น เฮ้ย Skibidi Toilet
ฮะ โอเค ไม่เป็นไรพี่กิต Skibidi Toilet ก็ได้ เดี๋ยวแจงจะจัดให้พี่กิตแบบอย่างงามอะ
อุ๊ย ๆ ๆ ทำงาน ทำงานทำงานครับผมทำงาน
แต่ร้องแต่ร้องแต่ร้องตุงๆนะเมื่อกี้ได้ยินอยู่
เออ
bombardiro crocodilo ไปแล้ว อู้ ผมมีแค่ ห้า นาทีทำงานนะครับ
อืม พี่กิตไม่ได้สนใจแบบว่าจะทำอะไรเราหน่อยเหรอแบบฆ่าเรา
ฮึ นี่แน่นี่แน่นี่
อ๋อ
กระทืบเรา
แน่นี่ไง
อะไรอย่างเงี้ย
นี่ไง แน่นอน
สกิวิดีแบบใดวะ
เราต้องเล่นทีเผลอ เฮ้ยเฮ้ย
อุ๊ย
ปาขี้ใส่เหรอ?
พี่กิตอยากอยากโดนขี้ไหม พี่กิตปาขี้ใส่คนอื่น พี่กิตอยากลองโดนขี้ดูไหม?
อย่า รุนแรง ถึงจะเป็น Skibidi Toilet ก็แล้วแต่ อุ๊ย รุนแรงจังเลยอะ
Skibidi Toilet เดี๋ยว
อือๆนี่แน่
เดี๋ยวเจอเรามาแล้วครับผม
นี่ๆ ๆ ๆ
อุ๊ย พี่กิตเป็น Skibidi Toilet ที่น่าเกลียดที่สุดอะ
หกดอกหกดอก
<chuckles> กำลังทำงาน กำลังทำงานครับ ผมกำลังวาง
Is
โอ๊ยๆๆ
Is
ๆ ๆ ๆๆ
อย่าทำอย่าขี้
ๆนี่ไง งะ
Is
นี่ไง
อุ๊ยทำไมเลือดพี่กิตมันเยอะจังวะ
อ๋อ
โดน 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 เลือด สองพัน
ทำ
เลือดสองพัน
โอ้โฮ
ทำไมเรื่องมันเยอะกว่าปกติวะ
เออ แจงว่านะทุกคนรอบเนี้ย
รีบรีบไปรีบไป รีบไป
เราเจอของหนักของแรง พี่กิตนี่คือเรียกว่าของแรงเลยนะ เพราะฉะนั้น
อุ๊ยๆๆๆอย่า
เราจะจัดการพี่กิตด้วยวิธีนี้
ทำไรอะ
ไม่บอก
นี่เราจะวางขี้ในที่ ที่ ที่สวนหลังบ้าน
จริงเปล่า
อุ๊อะอุ นี่ไง นี่ไง เฮ้ย อย่าเข้ามา
เอส
นี่เจ้าเอาเอาเอาหรือเปล่าเอ้ยโดนโดนโดนของอุ้ยยังโหดยังโหด
โอ้ โอ้โฮของแรงโอ้โฮ ของแรงนี่ขี้เลย โอ๊ย ขี้เลย
ยังโหดเลย
โอ้ โอ๊ย ไฟไหม้ ไฟไหม้ โอ๊ย ไฟไหม้โอ้
เฮ้ยจะตายจะตาย
เอาของอย่างอื่นแล้ว เราของแรงได้แค่รอบเดียวเท่านั้น
โอ้โฮ
อุ๊ย อันนี้ก็มี เอาอันนี้ด้วยดีกว่า
นี่แน่
อ้า
เข้าไปทำงานในบ้านก่อน มันเพิ่มเลือดได้ไหม
พี่กิต
ฮะ
พี่กิตคิดว่าจะทำงานได้สำเร็จเหรอ หือ อิ
ไม่มีทางซะหรอก
ไหลกิโอ๊ย กินเลือดอยู่
โดนไปเสีย
โอ้โฮ แล้วมีแต่ของแรง
มาสิ
มีแต่ของแรง
หาอย่างอื่นก่อนอุ๊ยลูกบงลูกบอลเอามาให้หมด ใครก็ได้เปิดกุญแจข้างนอกที
เหลืออีกสองดอกเองข้างนอกอ่ะเออ
หือตุง ตุง เอาคืนเอาคืน เอาคืนเอาคืน
โอ๊ยโคตรแรง
เอ้ยมันเอาคืนได้เหรอ
เอาคืน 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 อ๊ะ โดนตัวเองเอา
เราหนีไปตั้งหลักก่อน เราหนีไปตั้งหลัก
<laughs> เอาโดนตัวเองเอาตาย
เราหนีไปตั้งหลัก
เอาโดนตัวเองตาย อ๊ะ
อ้าว
เอาวะ
อ้าว พี่กิตเป็นอะไรอะ
ไฟ ไฟไหม้โดนตัวเองตาย
มันกากเลย
วู้ เราชนะ
โอ้
อือ
เศร้าอะ
<chuckles>
ปลาเองโดนเองอะไรวะ
มา
เออ มันโดนตัวเองตายใช่ไหมเนี่ย
เราจะมาอีกสักรอบหนึ่งเราจะมาดูกันซิว่ารอบนี้ใครจะเป็นคนเป็นนะครับ
เกินเกินคำว่ากาก
อืม
ผม เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยตาไม้ ตาไม้เป็นตุงแน่เลยตาไม้เอาล่ะ
เฮ้ยพี่ไมค์ พี่ไมค์
อะไรกัน
ตุงไม้มาแล้วครับผม
ได้เวลาเอาคืน
โอเค เราจะจัดการพี่ไมค์ให้แบบเป็นวิธีขั้นเด็ดขาดเลยนะครับ
บอมบาดีโร
เฮ้ย มันเป็นตุงมันเป็นตุง รอบเนี้ยพี่กิต
ฮะ
เออ ปาหน้าต่างไป เดี๋ยวเราลงไปปุ๊บ
ปาหน้าต่างไป
เราปาของใส่มันเลย โอเคเปล่า?
ได้
เออ แป๊บหนึ่ง
เฮ้ย ตุงเลย ตุงขึ้นมาได้ ตุง ตุง ตุงขึ้นมาบน ตุงขึ้นมาบน เฮ้ย เฮ้ย โอ๊ย
เออ
เฮ้ยเมื่อกี้แจงแอบเห็นโค้ดอะไรก็ไม่รู้อะ
อุ้ย
ในอ่างอาบน้ำอะแต่ไม่เป็นไร
โอ้อะไรอ่ะ
ช่างมัน ไม่รู้เหมือนกันในอ่างอาบน้ำมันบอกว่ามีโค้ดอะ
อย่าอย่าอย่าทำผม
ไหนมันอยู่ไหนพี่กิตอยู่ไหน?
อุ้ยอย่าทำงานอย่าทำงานอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างไปลงมาลงมาได้ไปแปลงมานี่นี่
นี่ปามันเลย
บอมบาดีรง
อุ้ยนี่อะไรอ่ะอุ้ยของแดงของแรง ตูง
โอ๊ย พี่กิต พี่ไม้มัน
เออ
นี่
กระทืบแจง
เอ้ยไอ้ตรงตรงตรงสะหัว
โดนกระทืบแน่ ขี้แล้ว
มันปา มัน มัน มันขี้ มันขี้
โอ้ เป็นแค่ตุงอย่าเหิมกระเริม
นี่
อย่า
เออ จะเอาเหรอพี่ไมค์ หือ
อย่า
พี่กิตเปิดกุญแจได้เปล่า เปิดกุญแจได้เปล่า อึส เออปาใส่มันให้มัน
เฮ้ยได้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 
ให้มันตายให้มันตาย
jubjangch มา
เปิดยังเปิดยัง
jubjangch มาเอาของดีของแรงของแรง
โอเค ไปเอาของก่อน พี่ไมค์เจอแน่ บอกเลย รอบนี้พี่ไมค์จะต้องเจ็บหนัก
นี่แน่ อืมอุ้ย
Damage สูงเสียด้วยมาพี่ไมค์
อย่าอย่าอย่าเจ็บหนักอย่าเจ็บหนัก
พี่ไมค์อยู่ไหนนะ พี่ไมค์มาเร็ว
โอ้อยู่นู่นอยู่นู่นเลยอยู่นู่นเลยอยู่หน้าบ้านอยู่หน้าบ้าน
โอ้ นี่เป็นกิกกี้เหรอ
เฮ้ยพี่ไมค์อย่าหนีดิ โอ้โฮ เรา เรามาแล้วเรามาแล้ว
อยู่หน้าบ้าน
พี่กิต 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 พี่กิตมานี่ พี่กิตมานี่
ฮะ
พี่กิตมานี่
ไหนอะไหน
อยู่ไหน นี่ ๆ ๆพี่กิตมานี่
นี่นี่
นี่นะ นี่พี่กิตตรงเนี้ย
หกห้าสี่
ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยของดี ตรงเนี้ยของดี
โอ้ยของดีจริงแต่แป๊บนึง ถือนี่อยู่ ตุงตุงตุง
เฮ้ยมันมา พี่กิตมันมา
ตุงตุงตุง
โอ้ย
สหุระ
เท่าไหร่อ่ะ
สหุระ
<laughs> อิส
สหุระ
อุ้ย
โอ๊ย ไปก่อน หนีไปตั้งหลักก่อน
บอมบารีโร
เห็นไหม เห็นไหมตรงนี้คือเห็นอะไรไหม
เฮ้ยมันทำสามทับสิบ แล้วพี่กิตทำ
เอ้ย
สามทับสิบ
ว้า
นี่นี่
ทำ สามทับสิบ เออ เอามัน
มันไม่ตายมันไม่ตาย
อย่าอย่า อย่าอย่า
เอาให้มันตาย เอาให้มันตาย
นี่ไฟไหม้ไฟ
โอ้
เฮ้ย
ไหม้
ย
มันไฟไหม้
ไฟไหม้
มันไฟไหม้
โอ้ยไฟนี่มันอันตราย
นี่
อืม
ไปก่อนละเด้อ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย โคตรตรง
มันตรงนั้นไม่ได้มันตรงนั้นไม่ได้
อุ๊ย อุ๊ย แจงเจอรังผึ้งอะพี่ไม้ พี่ไม้ต้องกินน้ำผึ้งไหม?
ไม่กินไม่กินไม่สน
มันมีน้ำผึ้งด้วยนะพี่เนี่ยตรงเนี้ย
อันนั้นพึ่ง
โอ้โห
<chuckles> เร็วฆ่ามัน
อีกนิดเดียวอีกนิดอีกคันนึง
อย่าให้มันเหิมเกริม
ตาระเรตาระรา
อุ้ย โอ้ยมันทำลายพังกำแพงบ้านแล้ว
แกมันคือตุงเท่านั้นแหละพี่ไม้ แกไม่ใช่ tralalero
ตุ
โอ
งตุ
tralala
้ย
ง เฮ้ยใครปาอะไรมาวะ
อุ้ย เฮ้ยเอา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 อือ เฮ้ย
ดักดัก
ว้ามีดักมีดัก
ดัก ดัก มันตีแล้ววันนี้ไม่ได้หรอวะ
นี่ มีดักมีดัก
เอ๊
อ้ายมันเอาอีกแล้ว
<laughs> ฆ่ามัน พี่ไมค์แกจะต้องตายในวันนี้ บอกเลยว่า แปดร้อย ชีวิตของแกนั้นมันจะไม่พอแน่นอน
เฮ้ยได้กี่งานแล้วทำไมไม่ได้กี่งานแล้ว
ไม่ต้องร้อง
ได้ได้สองสามงานเอง
โอ
โกหก มันจะเสร็จแล้วพี่กิต
้
ฆ่ามันต้องรีบฆ่ามันแล้วล่ะ
โหนี่ห้าแล้ว
ดูดิมันทำสองพัน
โอ้
ห้าแล้ว
งานอีกแล้ว
เฮ้ย
นี่แน่
ซาหัวนี่เนี่ยระเบิดแล้วอีก
โอ้โห ทำไมของมันแรงยังว่ามันโลบักกันรัว
เออ
ไม่เราว้าผมเจอของมา
ๆลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา
มา มาอีกอันหนึ่งพี่ไม้
ฮึด
มานี่เร็ว มานี่เร็ว
โอ้
โดน โดน
อะไรวะน่ะ
นี่แน่ ของมันแรงเพราะอะไรรู้เปล่า เพราะว่า เอ่อเราเปิดห้องแล้วอะพี่ไมค์
อืม
นี่ไง ห้อง ห้องแห่งความลับรู้เปล่า ห้องแห่งความลับนี่ห้องนี้
เฮ้ย มันจะตายแล้วพี่กิตมันจะตายแล้ว พี่กิตเร็ว พี่กิตเร็ว
เฮ้ยนิดเดียว
เดินก็ช้า ตุงอะไรวะเนี่ย
โอ้
โอ้โฮ พี่ไม้ สามร้อย เองไง พี่ไมค์ก็ไม่รอดแล้วบอกเลย
ไม่
สู้ไม่ได้หรอก เขาบอกถึงบอกไงว่าตุง
เอาชีวิตรอด
ๆ กับคนนั้นมัน มันจะสู้กันได้ยังไง มันสู้กันไม่ได้
เฮ้ย ตรงหนี ตรงหนี อย่าหนีนะ อย่าหนี
นี่แน
อ๋อ
นะ
่
อย่าหนีนะ
ปลาอะไรขนาดนั้น
เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ
โอ้
โอ๊ย
โอ้นิดเดียว
สวย
โอ๊ย
สวย
นี่แน่
ฆ่ามันทุก
เอา
สวย
คน
Spinner Spinner ปา
ร่วมด้วยช่วยกัน
Spinner ปา
สวย สวย
เฮ้ย มันสู้ในที่แคบ
ตัวตาย
เออ มันคิ มัน มันจะโกง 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 เย้
โอ้
เออ
วู
หกงานก็เหนื่อยเลย
้ ไอ้ตุงตัวนี้นี่คือมันดื้อมากนะคะทุกคน เพราะว่าแจงก็เกือบตายเพราะมันเหมือนกัน นั้นเมื่อกี้เลือดอยู่
โอ้
อยู่ เจ็ด เหลือหลักหน่วยอะ ก็
เออ
โคตรมันพอแล้วยัง
โอ้โหน่าจะกระทืบอีกรอบหนึ่ง
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน สำหรับการกระทืบตุงตุงของเราในครั้งนี้นะคะ บอกเลยว่ามันส์มาก
เออสะใจ
เพราะปกติมีแต่หนีมันอย่างเดียว รอบนี้ได้กระทืบแล้วสะใจเหมือนกันนะคะ
ใช่
ถ้าใครชอบคลิปนี้ของพวกเราเนี่ย
ได้แก้แค้น
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับพวกเราด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ เวลาที่แจงหรือว่าพี่กิตพี่ไมค์ลงคลิปใหม่ๆเนี่ย เพื่อนๆจะไม่พลาดกันนะคะ สำหรับคราวนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย น่าจะมีตัวอื่นให้เล่นด้วยเนาะ มีแต่ตุง
เออนึกว่า
เออ
โถ่เอ๊ย
มีตัวอื่น เศร้าจัง
อืม
อยากกระทืบ bombardiro
เออ
crocodilo